อ่าสวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับจะพามาดูนะฮะ ที เอส เก้าสิบครับ นะฮะตัวนี้เป็นรถที่ทางร้านเรานะครับ เช็คสภาพทำสีใหม่นะครับ ให้กับลูกค้าจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ คันนี้ติดจองอยู่แล้วนะครับผม นะฮะ หลังจากที่ทำเสร็จครับก็จะมาทดลองใช้งานดูครับ อันนี้ดันแบบเบาๆนะฮะ เพราะก่อนก่อนที่จะ ทำสีเราก็เช็คสภาพไปแล้วครับ ทดลองแล้วนะฮะแก้ไขเรียบร้อย ตอนนี้จะเป็นการทดลองระบบส่งเพลานะฮะเข้าได้ปลดได้ไหมนะครับลองระบบไฮดรอลิกดู นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นกองใหญ่เกียร์แปดคูณสองครับ ทีนี้ทางคนซื้อเขาอยากได้ ฝากลางนะฮะก็เลยเปลี่ยนให้นะครับ เดิมๆที่เข้าสู่จะคันเกียร์จะอยู่ข้างนะครับ นะครับ อลองดูฮะ ที่ยังใหม่สี่เส้นทำสีใหม่หมดเลยนะครับ เดินสายไฟใหม่ไฟเบรกไฟเลี้ยวใช้ได้หมดครับ ตอนนี้เดิมระบบสองเพลานี่เจ้าของเดิมได้ทำการดัดแปลงแล้วนะครับผม แปลงเป็นใช้ระบบ คันโยกนะฮะ ที่ทำแบบเบาๆนะฮะลองลองแค่ ระบบโฟวินนะครับ ลองมากกับสีถลอกนะฮะ อ่าโหแจ๋วเลยครับผมนี่เพลาเดียวนะฮะ อ่านี่สองเพลาครับ โอ้เยี่ยมมากครับ ใบมีดใหม่นะครับผม ปากใบมีดใหม่ อาจจะจิก จิกหน่อยนะฮะ สำหรับรถคันนี้นะครับ จบไปในราคา เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะฮะ ได้สภาพแบบตามรูปที่เห็นนี้เลยนะครับ เอกสารเป็นเล่มทะเบียนนะครับผม จัดส่งฟรีเหมือนเดิมครับ นะครับผม ดันแค่เล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่า อ่าโอเค คลิปนี้เป็นการทดสอบรถให้กับลูกค้านะครับผม ท่านใด ชอบรถไถฟอร์ดนะฮะ สนใจรถไถฟอร์ดนะครับ จากทางร้านเรานะฮะ กดติดตามไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราลงไว้นะครับ ถ้ามีคันไหนเข้าใหม่มาเราก็จะลงไว้ในคลิป YouTube นะฮะ ช่องเรวัต กำแพงแสนสองนะครับ ถ้าเกิดท่านใดสนใจคันไหน ก็ลองโทรมาสอบถามกับเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือเช็คสภาพให้ฮะ เราจัดให้ได้หมดครับ คลิปนี้ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ